เสร็จแล้วค่ะ จะบอกว่ามันหอมมากเลยอะ
นี่คือตอนกรอบๆนะคะ กรอบๆดูนะ ไหวร้อน
มาแล้วค่ะ มีนาเองค่ะ จาก mine สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้มาชวนทำตัวนี้กันดีกว่าค่ะ ตัวนี้เป็น อ่า ขนมปังตุรกีที่แท้ทรูเลยนะคะ ตุรกีเนี่ยมีขนมปังหลายแบบ แต่ดูเอาเองละกันว่าฉีกออกมาเป็นชั้นแบบนี้ ทำง่ายแบบนี้ ไม่ใช้ยีสต์ด้วยนะคะ ทำกันยังไง ไปดูกันเลยไหม ขี้เกียจพูดมาก ไปค่ะ ก่อนอื่นนะคะ มีนาขอใช้แก้วธรรมดา นมอุณหภูมิห้องนะคะหนึ่งแก้วครึ่งหรือ สามร้อยมิลลิลิตร นะคะ เพราะว่ามีนาไม่ได้อยู่บ้านนะ เห็นไหมมีนาใช้นมรสจืดธรรมดานะคะ ใช้นมหวานได้ไหมคะ ใช้ได้ค่ะ ถ้าชอบของมีรสหวาน พูดยาก โยเกิร์ตค่ะ เศษหนึ่งส่วนสามถ้วยตวง โยเกิร์ตรสธรรมชาตินะคะ หลังจากนั้นเราจะใส่เกลือป่นนะคะ เกลือป่นลงไปประมาณหนึ่งช้อนชา ใครอยากได้รสชาติเจ้มจนกว่านี้ สามารถใส่เพิ่มได้ สามารถใส่น้ำตาลได้ อยากได้หวานเค็ม ใส่ได้ ตัวนี้มีนาใช้ผงฟูนะ ใครซื้อผงฟูมีนาไปนะคะ ใส่ไปเลยค่ะหนึ่งซองค่ะ หรือว่าถ้าใครเป็นแบบตักนะคะ ก็ใส่ไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ไปได้เลยจ้ะ ไม่มีปัญหา สูตรนี้คนตุรกีเขาทำกันทั้งประเทศ ลองทำกันดูนะคะ ใครๆก็ทำได้ ใครแพ้ยีสต์ก็ทำได้เหมือนกัน ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะคะ ครึ่งโลหรือห้าร้อยกรัม ใช้แป้งขนมปังได้ค่ะ ใช้แป้งเค้กทำได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ แป้งเค้กทำไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้เราต้องการความหนืด ความเหนียว ความหยุ่นค่ะ ก็เลยต้องใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งขนมปังนะ ก่อนอื่นเราจะใช้ช้อนคนก่อนนะคะ ถ้าเป็นพวกมือใหม่ อย่าเปรี้ยวใช้มือขยำ เพราะว่าแป้งมันจะติดมือ สูตรนี้แป้งมันติดมือจริงๆ นี่ เดี๋ยวจะทำให้ดู จริงๆอ่ะไม่ต้องใช้ช้อน อ่า ไม่ต้องใช้มือก็ได้ค่ะ ไม่ต้องใช้มือนวดก็ได้นะ ใช้ช้อนคนก็ได้ แต่ว่ามีนาเนี่ยจะทำให้ดูว่า เป็นยังไง ใช้แป้งแค่ครึ่งโลนะคะ เห็นไหม เห็นไหม เอาแป้งแบบนี้นะ เอาเนื้อแบบนี้นะคะ เสร็จแล้ว แค่นี้เอง ขยำแค่แป้งเขาพอเข้ากันค่ะ เนี่ยแป้งจะติดมือแบบเนี้ย อย่างเงี้ยค่ะ เสร็จแล้วเราจะพักแป้งแหละ ไม่ต้อง ไม่ต้องรวบน้ำมันนะ เราจะพักแป้งทิ้งไว้นะคะ ประมาณ สิบห้า นาที แบบ <laughs> ประมาณ สิบห้า นาทีจ้า หลังจากพักแป้งไว้ที่อุณหภูมิห้องนะคะ สิบห้า นาทีเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราจะเอาออกมาไว้ที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไร เคาน์เตอร์ มาแบ่งแป้งกันค่ะ โรยไปค่ะ แป้งนวลเนี่ย แป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งขนมปังเนี่ยค่ะ กระหน่ำโรยไปค่ะ ถ้ามันติดมือติดโต๊ะกระหน่ำโรยได้เลยค่ะ ไม่มีปัญหา เห็นไหมคะว่าแป้งก็จะนุ่ม เอาแป้งทามือนะ ถ้าเขาติดมือนะคะ วันนี้มีนาเป็นอะไรไม่รู้พูดผิดพูดถูก งงตัวเอง แบ่งแป้งเป็นห้าก้อนนะคะ อย่าลืมนะ นี่แล้วก็ปั้นเป็นก้อนกลมๆ เราไม่จำเป็นต้องพักแป้งนะคะ เราเอาแป้งก้อนแรกเนี่ยแหละค่ะ มาเขาเรียกว่ามารีดให้เป็นกลมๆ ขนาดเท่าไหร่ เดี๋ยวมีนาจะวัดให้ดู นี่ มันจะบางประมาณนี้เลยแหละ เห็นไหมคะว่าแป้งมันจะนุ่ม เราสามารถโรยแป้งไปได้ตลอดเวลานะคะ ก็ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะคะ ดูเองแล้วกันค่ะ ประมาณคืบครึ่ง พอเราแผ่แป้งหนึ่งแผ่นแล้วใช่ไหมคะ เราก็ไปวางอีกหนึ่งที่ ตัวนี้จะมีเนยละลายนะคะ จะเนยจืดเนยเค็มก็ได้ เจ็ดสิบ กรัม ถ้าใครใช้เนยเค็มลดเกลือลงนะคะในแป้ง นี่ละลายเรียบร้อย จะละลายไมโครเวฟ ละลายกับอะไรก็ได้ น้ำมันพืชค่ะ สามช้อนโต๊ะ ใช้น้ำมันพืชอะไรก็ได้นะคะ เสร็จแล้ว ตัวเนี้ยมีนาใช้เนยจืด มีนาจะใส่เกลือไปเพิ่มอีกหนึ่งช้อนชา คนทุกอย่างให้เข้ากัน แป้งแผ่นแรกค่ะ ที่เราเปิดเอาไว้ โรยลงไปค่ะ นี่โรยเนยละลายของเราที่ผสมน้ำมันลงไปนะ แล้วก็ทาให้ทั่วแผ่น แบบนี้ มีนาใช้ประมาณ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะได้แหละ โรยไปค่ะ ไม่มีปัญหา มันจะเป็นชั้นหรือไม่เป็นชั้นมันอยู่ที่ตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ดึงแป้งค่ะ ค่อยๆดึงแป้งมันดึงได้ ดึงได้เท่าที่เราดึง มีนาก็ดึงได้แค่นี้แหละ ดึงมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว นี่ ดึงได้แค่นี้ หลังจากนั้นนะคะ บาง บางที่ใช่ไหม ที่มันแห้งอ่ะ เราก็ทาเนยลงไปอีก นี่ แผ่นนี้เราพักไว้นะ เรามา อ่า เปิดแป้งอีกแผ่นหนึ่งค่ะ ก็คือแผ่แป้งอีกแผ่นหนึ่งนะคะ นี่แผ่ทีละแผ่น แล้วก็เอามาซ้อนทับแบบนี้ค่ะ แป้งมันดึงได้ เพราะแป้งมันนิ่ม ดึงขนาดไหน ดึงแค่มาปิดแผ่นแรกก็พอค่ะ ดึงไปค่ะ ไม่จำเป็นต้องปิดสนิทพอดีนะคะ จะกว้างกว่าหน่อย จะเล็กกว่านิดก็ไม่เป็นไร หลังจากนั้นระหว่างชั้น เราก็จะทาเนยละลายแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆ จนครบห้าชั้น เข้าใจกันใช่ไหม คือพอมีนาทาแผ่นที่สองเสร็จ มีนาก็ไปรีดแผ่นที่สาม แล้วมีนาก็เอามาวางทับ อย่างนี้ แล้วมีนาก็โรยเนยลงไป แล้วมีนาก็ทาอีก ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ จนครบแผ่นที่ห้า เนี่ยค่ะ นี่แผ่นที่ห้าแล้ว แผ่นที่ห้าเนี่ยมีนาก็ทาเนยละลายลงไปเลยค่ะ นี่ทาเนยไปแบบนี้ ให้ทั่วๆแผ่น อย่าให้มันแห้งแล้วก็ดึงไปด้วยนะคะ ระหว่างทาเนี่ยมันจะดึงได้ เสร็จแล้วพอครบห้าแผ่นเรียบร้อย เราม้วนแป้งแบบ แบบที่มีนาม้วนเลยค่ะ ม้วนแบบนี้เลยค่ะ นี่ม้วนแบบนี้ ใครอยากใส่ไส้อะไรตอนนี้นะคะ ใส่ไปได้เลยค่ะ แต่ว่าที่บ้านมีนาเขากินแบบไม่ใส่ไส้อะ ตุรกีที่แท้ทรูเขาไม่ค่อยใส่ไส้กันค่ะ ม้วนค่ะ ม้วนแบบนี้ ม้วนเข้าไป มีนาทำแผ่นใหญ่นะ เพราะว่าแผ่นใหญ่มันจะดูอลังการ ใครอยากทำแผ่นเล็กนะคะ ตัดครึ่งนะคะ แล้วอาจจะตัดสี่ก็ได้ แล้วก็ม้วนเป็นแผ่นเล็ก เข้าใจใช่ไหม เออ นี่ค่ะ และที่สำคัญ เราหาอะไรคุมไว้ พักแป้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ อุณหภูมิห้องหรือพักไว้ในตู้เย็นก็ได้ค่ะ จะหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงก็ได้ในตู้เย็น แต่ว่าหลังจากที่เราเอาออกมาจากตู้เย็นแล้ว เราจะพักให้เขาคลายความเย็นนิดนึงก่อนประมาณสิบนาทีนะคะ ระหว่างนี้เราจะอุ่นเตาอบที่ไฟ สองร้อย องศาแล้วคะ ก่อนล่วงหน้าแล้ว สิบ นาที เอาตัวขนมปังของเราเนี่ยค่ะ มาแผ่ในถาดอบที่รองกระดาษไขรองอบ หรือว่าทาด้วยไขมันทั่วๆไปได้เลยนะคะ ไม่มีปัญหา มันจะได้ไม่ติด เอามือแผ่อย่างนี้เลยค่ะ ให้มีความหนาประมาณครึ่งเซน เราจะทาด้วยไข่ทั้งฟองนะ ในนี้มันมีเนยละลายเหลืออยู่นิดนึง เพราะฉะนั้นมีนาเสียดายของ ก็เลยจะทาไปด้วยกันเลยกับไข่ ใช้ไข่ทั้งฟองนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราเทลงไปเลยนะ นี่ เสร็จแล้วเราก็ใช้มือละเลงเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ ต้องใช้มือค่ะ นี่ แบบนี้ อบเลยค่ะ อบที่ไฟ สองร้อย องศานะคะ ไฟบนล่าง ไม่เปิดพัดลม อบประมาณขนาดไหน ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาที ไปค่ะ หม้ออบลมร้อนอบได้ไหม อบได้ค่ะ ทำแผ่นเล็กหน่อย แอร์ไฟเออร์ได้ไหม ได้ค่ะ แต่ว่าไมโครเวฟอบไม่ได้นะคะ เป็นไงคะ อบออกมาแล้ว สีเหลืองสวยเชียวแพ้ไข่ แพ้ไข่ทำยังไงได้คะ แพ้ไข่ก็ทานมอย่างเดียวค่ะ แต่ว่าสีก็จะไม่เหลืองสวยขนาดนี้นะ
เสร็จแล้วค่ะ จะบอกว่ามันหอมมากเลยอะนี่คือตอนกรอบๆนะคะ กรอบๆดูนะ ไว้ร้อน เห็นไหม เปลือกเขาจะกรอบมากเลยอะค่ะ แล้วก็เขาจะหอมมาก ตอนร้อนๆเนี่ยนะคะ ต้องกินตอนร้อนๆเลย เพราะเปลือกเขาจะแบบกรอบ แล้วข้างในเขาจะนุ่มเป็นชั้นๆ วิธีเก็บก็คือเก็บใน รอให้เขาเย็นก่อนนะ เก็บในภาชนะที่มีฝาปิด เท่านั้นเอง พอแช่ตู้เย็นได้ค่ะ ช่องธรรมดา ช่องฟรีซได้ พอจะกินเอาเข้าไปอุ่นในเตาอบเลยนะ
จะบอกว่าพอเขาเย็นนะคะ เปลือกเขาจะนิ่มค่ะ แล้วเนื้อในเนี่ยเขาก็จะแบบนิ่มเป็นชั้นๆ แต่ว่าเขาจะไม่ฟูเหมือนที่เราใช้ผงฟู อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ เขาจะไม่ฟูเหมือนเราใช้ยีสต์นะคะ เขาจะเป็นแผ่นๆแบบเนี้ย เป็นขนมปังตุรกีที่แท้ทรูค่ะ ถ้าเราใช้เนยดีๆนะ มีนาบอกเลย หอมไปแปดบ้าน เก้าบ้าน สิบบ้านเลย ใช้แป้งโฮลวีตได้ไหมคะ ใช้ได้ค่ะ ทำแล้วเหมือนกันให้พ่อสามี แต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นชั้นได้ขนาดนี้นะ ไม่ได้เป็นแบบแผ่นชั้นอะไรได้ขนาดนี้ มันจะเป็นแบบนี้ ดูเอาเองละกัน เพราะว่าแป้งโฮลวีตเขามีกากค่ะ มันแผ่ลำบาก นี่ แล้วเนื้อมันก็จะหนักกว่าค่ะ เห็นไหมคะ นี่ เนื้อมันจะหนักกว่า มันจะไม่ค่อยพอง ไม่ค่อยอะไร แต่ว่าถามอร่อยไหม เขาก็อร่อยในแบบฉบับของตัวแป้งโฮลวีตนะคะ หวังว่าทุกคนคงชอบนะคะ ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะจ๊ะ สาวๆนะคะ ขอบคุณค่ะ